เฮ้ยวันนี้ต้องรีบไปรีบไปรีบไปอ้าวสวัสดีทุกคนวันนี้ชัยก็ต้องรีบไปแหละวันนี้จะไปสวนสัตว์ก่อนที่จะเปิดเทอมชัยก็ต้องได้ไปสวนสัตว์อีกหนึ่งรอบชัยก็อยากไปให้อาหารสัตว์น่ะจริงๆก็เคยไปมาแล้วแต่ว่าก่อนจะเปิดเทอมต้องรีบไปอีกเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วไม่มีเวลาว่างไปเพราะว่าต้องทำการบ้านเยอะตอนนี้ยังว่างอยู่น่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชายก็เลยจะแบบว่าตื่นออกมาจากห้องนอนแล้วก็จะไปเปลี่ยนชุดไปสวนสัตว์ทั้งทีก็ต้องมีชุดพิเศษหน่อยทุกคนอยากให้ชายก็ใส่ชุดสีอะไรนะคอมเมนต์บอกหน่อยนะเดี๋ยวชายก็ขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บ อุ้ยรีบไปอาบ น้ำรีบไปอาบน้ำแปรงฟันไปสวนสัตว์ดีกว่า
15 minutes later.
ว้าวอาบน้ำแปรงฟันเปลี่ยนชุดแล้ว ชึบ เอ้าสวัสดีทุกคนแต่งชุดใหม่ชุดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเป็นยังไงบ้างชุดนี้ของชายเกิลน่ะชุดไปเที่ยวสวนสัตว์เป็นชุดสีชมพูพิงค์หวานแหววพร้อมกับย้อมผมสีม่วงเล็กๆรองเท้าสีม่วงมีหูด้วยนะนี่นี่นี่เฮ้ feeling เป็นหูกระต่ายน่ะชายก็จะเหมือนบันนี่วันนี้จะไปเป็นดูโอกับบันนี่เพราะบันนี่ตัวสีชมพูใครชอบชายเกิลชุดนี้คอมเมนต์บอกหน่อยนะกดไลค์ให้คะแนนชายเกิลหน่อยว่าชุดนี้ให้กี่คะแนนน่ะเต็ม10ชายเกิล ให้ตัวเองเลยเอาไปเลย120เกินเกินไปเลยนะชุดนี้ชายก็ชอบมากเลยเพราะชายก็ชอบสีชมพู ดูเข้ากับชายก็สุดๆใครชอบชายเกิลลุคนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดไลค์เข้ามารัวๆเลยพร้อมกับให้คะแนนชายเกิลด้วยส่วนตอนนี้ชายก็ว่าชายก็ต้องรีบไปแล้วสวนสัตว์นะเพราะว่า ชายก็จะต้องไปขึ้นรถไฟน่ะงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะทุกคนเจอกันที่สวนสัตว์ เย้ในที่สุดก็มาถึงแล้ว สวัสดีทุกคนนี่ชายเกิลนะต้องนั่งลงขึ้นรถไฟขึ้นรถขึ้นเรือแล้วก็มาขึ้นรถเมล์กว่าจะมาถึงสวนสัตว์ที่นี่น่ะโอ้ชายเกิลก็ยังรู้สึกภูมิใจกับชุดใหม่นี่รู้สึกคุ้มค่ามากเลยที่จ่ายตังค์ซื้อชุดนี้มาน่ะเฮ้ยชอบไหมนะทุกคน ว่าแต่บันนี่มาหรือยังนะเอรถเมล์ที่ชายก็นั่งมาคันนี้บันนี่ก็ไม่ได้มาด้วยแล้วบันนี่มาจะมาเมื่อไหร่เรานัดกันมาให้อาหารสัตว์เหมือนเดิมก่อนที่จะเปิดเทอมน่ะ
โอ้ให้ตายเถอะ โอ้ โอ๊ย ชายเกิลรอนานไหมนะ รถเมล์ที่ผ่านหน้าบ้านบันนี่ไม่ยอมมาส่งบันนี่เลยน่ะ
โอ
โอ้โฮ ได้เถอะ
้
นี่เลย
อ้าว
ไปยืมรถเมล์พ่อมาเพื่อจะขับมาสวนสัตว์ด้วยตัวเองนะเนี่ย โอ้โฮ
ว้าวก็ว่าทำไม
เหนื่อยขนาดไหน
ว้าวเจ๋งแฮะรับบทคนขับรถเมล์เฮ้ยเจ๋งแฮะขับรถเมล์มาเที่ยวสวนสัตว์ด้วยตัวเอง
โอเค ถึงแล้วสวนสัตว์ โอ้ ชายเกิลเธอเปลี่ยนชุดใหม่
ใครเห็นก็เป็นต้องทัก
อา
เฮ้ยเป็นไง
อะไรของเธอเนี่ย
เอ้าไม่สวยเหรอ ฉันอุตส่าห์ใส่มาเป็นดูโอกับเธอน่ะ
ดูโอบันนี่นี่เองทุกคนเป็นยังไงบ้างชุดของชายเกิลเนี่ยสีม่วง
ชมพูตั้งหาก
กางเกง ไม่ใช่ บันนี่พูดอะไรเนี่ย <laughs>
อ่า เอหรือใช้ก็ตาบอดสีอ่ะทุกคนบันนี่หรือใช้ก็ตาบอดสี
สีชมพู ผมสีม่วงรองเท้าสีม่วงหรอก
เฮ้ใช่เลยฉันแต่งชุดวันนี้มาเป็นดูโอกับเธอน่ะ ดูสิ
เห็นว่านี่หล่อเหลาเอาการขนาดนี้จำเป็นที่จะต้องแต่งชุดเหมือนบันนี่เชียวเหรอ
เฮ้ยฉันว่าโอ้ตีฉันทำไมดูสิฉันมีหูกระต่ายด้วยนะ นี่นี่นี่
หูหมา <laughs>
อ่าเอ้ยจากหูกระต่ายเป็นหูหมาได้ยังไงกันน่ะ โอ้
กลับบ้านดีกว่า
ย อ้าวบันนี่เราจะมาให้อ้าวฉันอุตส่าห์รอตั้งนานการเดินทางอันแสนยากลำบากเธอจะกลับบ้านแล้วเหรอ อ่า ให้ตายเถอะ
เรามาเที่ยวอะไรนะลืมแล้ว
สวนสัตว์ถ้าเธอกลับแบบนี้ทุกอย่างมันจะจบไวมากเลยมันจะไม่มีตอนต่อไปนะ
โอเคถ้างั้นต้องมีตอนต่อไป
อ่ะถูกต้อง
ปึ๊บ มาแล้วจ้าไปเที่ยวสวนสัตว์กัน
เย้ <laughs> ฉันรู้สึกภูมิใจกับชุดจนแบบว่าเธอทัก
Bay Area Zoo zoonomaly สวนสัตว์ zoonomaly สุดยอดไปเลย
อ่ะใช่ไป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 
สวนสัตว์นี่ฉันซื้อไว้นะชายเกิลนี่ตอนนี้ไม่มีลูกค้ามาเดินเพราะว่าฉันปิด <laughs>
โอเคเลย
แต่ว่าเหมือนมีพนักงานมาสมัครอยู่คนหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงท่าเรือแล้วกัน
โอ้อย่าบอกนะว่าวันนี้เธอต้องมาทำหน้าที่เป็นแบบคนรับสมัครพนักงานใหม่ด้วยน่ะ
ถูกต้อง
โอ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน้เลยดีกว่า
<laughs> เจ๋งแฮะเหมือนมากับลูกเจ้าของสวนสัตว์เลย
โอ้ฉันนัดเขาไว้ตรงนี้นะไม่รู้เขามาถึงหรือยังนะ พนักงานคนใหม่ของ
อ๋อ
zoonomaly Zoo โอ้นั่นไงนั่นไง
พนักงานคนใหม่ โอ้
Zoo Monkey Keeper
ว้าวฉันว่าคนนี้ดูโง่เฮงดีเขาดูน่าจะเข้าใจสัตว์
Zoo Monster Monkey Keeper สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยคุยกันรู้เรื่องใช่ก็ไหนลองสอบถามซิเป็น HR สัมภาษณ์พนักงานหน่อย
เอ๊ะว่าแต่ทำไมคุณถึงมาสมัครที่สวนสัตว์ของบันนี่คะ
ผมได้ข่าวมาว่าที่นี่เป็นสวนสัตว์zoonomalyอย่างเดียวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าการที่ผมเนี่ยเป็นประเภทเดียวกับสัตว์zoonomalyเนี่ยผมก็สามารถที่จะบริหารและจัดการสัตว์เหล่านั้นได้
โอ้บันนี่อันนี้ตรงเพง
โอ้ว่าแต่ล่องเรือมาเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้ใช่ครับผมล่องเรือผมจะมุ่งสู่แกรนด์ไลน์
เอ๊ะนี่มันโจรสลัดแล้วเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ไอ้ก็สัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อเราจะรับไม่รับอยู่ขึ้นอยู่กับชายเกิลแล้วนะ
โอเคเลยว่าแต่มาทำงานได้ทุกวันไหมคะ
เรื่องทำงานเนี่ยผมสามารถล่องเรือมาได้ทุกวันเลยเรือของผมเนี่ยสามารถที่จะล่องออกทะเลทั้ง7มหาสมุทรได้แล้วผมก็สามารถกลับมาที่นี่ได้เพื่อจะช่วยดูแลทุกท่านนะอ้าวไม่ใช่ดูแลสัตว์ในสวนสัตว์
อ่า
โอ้สุดยอดไปเลยรับรับรับ
โอเคเลยใจบริการขนาดนี้รับ
รับไหมรับไหม
รับสิรับเลยรับ
รับไหม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีสัตว์ในสวนสัตว์นะเพราะว่าเราต้องการที่จะนำเข้าสัตว์มาน่ะ
โอ้ ว่าแต่บัดนี้แป๊บหนึ่งเราลืมคุยเรื่องเงินเดือน
ใช่ไหม อ๋อเงินเดือน เรียกร้องเท่าไรครับ
ผมเรียกไม่เยอะมากก็ผมขอแค่เดือนละ15,000 บาทเท่านั้นพอ พอค่าน้ำมัน
โอเค
โอ้โอเคผ่านเยี่ยมแต่เรายังไม่มีสัตว์นะแล้วเราจะบริหารจัดการสัตว์ยังไงครับเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ไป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 
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเอาสัตว์มาจากเรือเต็มไปเลยเต็มทั้งเรือเลยนี่ไม่ว่าจะเป็น Monster Bear
โอ
อ้ลงมาจากเรือแล้ว Monster Cow อาลงมาแล้ว Monster Elephant
โอ้
ก็ลงมาเช่นกัน
ย โอ้โอ้ โดนลูกหลง
<laughs> เดินลอดเรือ เดินลอดเรือ
อาชายเกิลเธอเป็นอะไรน่ะ
เออ
ให้ตายเถอะ
ฉันเออ
เธอโดนช้างกระทืบโลงเหรอเนี่ย
เออเออฉันโดนลาก
ต้องขอโทษด้วยนะครับผู้คุมพอดีชายเกิลเป็น ลมแดดบ่อยมากน่ะเดี๋ยวผมขอพาชายเกิลไปห้องพยาบาลแป๊บหนึ่งนะครับเชิญดูสวนสัตว์ได้ตามสบายเลยเอาสัตว์เข้าไปในกรงให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ได้เลยไม่มีปัญหา
เอาบันนี้ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เออชายเกิลเนี่ยจะเป็น ลมเป็นแล้งก็บอกกันก่อนสิ
บันนี่ฉันว่ามันแปลกมาก
โอ้ชายเกิลมาเร็วหายป่วยเธอก็รีบมาเร็วเขาคุยงานกันอยู่น่ะ ตายเถอะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแล้วอยู่ก็เป็นลมแดดลื่นล้มไปได้ยังไงเนี่ย
เอ้ยไม่รู้สินะ
นี่เลย Zoo Monkey Keeper Monster Monkey ZooKeeper จัดการได้ดีมากเลยเนี่ยเขาเสนอวิธีการก็คือเราลองเอาพื้นที่ตรงนี้มาบูรณาการและให้สัตว์อยู่ร่วมกันดูดีไหมเนี่ยเขาพูดอย่างนี้
ใช่แล้วครับบอกว่าการที่สัตว์มาอยู่ร่วมกันมันจะได้บรรยากาศเหมือนในซาฟารี <laughs>
อ๋อ เอออีกแล้วอ้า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 ว
นี่เป็นลมแดด
โอ้ผัดกันอ่ะรอบนี้หรือเธออยากไปอยู่กับสัตว์ข้างในด้วยนะโอ้ใช่ ผัดกันเป็นลมโอเคออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนโอ้ใช่โอ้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 
เธอ รู้สึกแปลกๆ ฉันรู้สึกแปลกๆนะชายเกิล
โอ้ฉันก็ว่ารู้สึก
มันมีอะไรแปลกๆ
เอ้ยฉันก็ว่าแปลก
<chuckles> บันนี่แบร์
โอ้โอ้
จัดการยึดสวนสัตว์ได้เลย
โอ้โอ้บัน
Monster Bear
โอ้โอ้ยาย
<laughs> คราวนี้ก็ Monster Cow ยึดสวนสัตว์ได้
บันนี่เธอโดนยึดสวนสัตว์แล้ว
อาตอนนี้สวนสัตว์ในที่สุดแผนพวกนี้ก็คือเป็นแผนของเจ้า Zookeeper Monkey นี่เอง
เออว่าแต่
โอ้ย
<laughs> แล้ว
โอ้ยช้างกระทืบโลง
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์คนเก่าเขาทำไมถึงออกไปนะอ๋อ
เพราะบันนี่ลดเงินเดือนเขาน่ะ
อ่า
<laughs> ในที่สุดฉันก็ยึดสวนสัตว์ zoonomaly ที่นี่ได้แผนการต่อไปก็คือ จะเอา monster จาก zoonomaly ในเรือของฉันออกมาและเดินทางไปยังเซาไซซิตี้เพื่อยึดครองเซาไซซิตี้ให้ได้เลย ฉันจะยึดเจ็ดข้ามมหาสมุทรและบุกสู่แกรนด์ไลน์ <laughs> นี่แน่ นี่แน่